สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และเด็กๆทุกคนค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้อวัยวะ และการดูแลรักษา ครูรวิพรอาจพงไพรครูแนน ผู้จัดทำค่ะ เรื่องที่เรากันคะหน้าที่และการดูแลรักษาอวัยวะ ก่อนที่เราจะไปเข้าบทเรียนนะคะ เด็กๆ คุณครูอยากให้เด็กๆเนี่ยลองปฏิบัติตามในคลิปวิดีโอที่เด็กๆจะได้รับชมแล้วมา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราจับอวัยวะของเราถูกหรือเปล่านะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆอ่านตามครูแนนก่อนนะคะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลาง เอามีไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองข้าง เอาไว้ถือสิ่งของต่างๆ ส่วนขาพาเราเดินได้ไปไหนด้วยขาของเรา วันนี้นะคะเราจะมาเรียนอวัยวะ ในการเขาเรียกว่าสัมผัสทั้ง 5 ของเรานะคะ เราไปดูกันว่าสัมผัสทั้ง 5 ของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้าง และมีวิธีการดูแลรักษายังไง ไปกันเลยค่ะ ตา ตออาตา E Y E I ตา ตาเรามีไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตาเรามีไว้มอง เราจะดูแลรักษาตาเรายังไงคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องไม่เล่นโทรศัพท์ในเวลานานๆ ต้องพักสายตาหัดออกไปมองธรรมชาติใบไม้สีเขียว เมื่อเราแสบตาไม่ควรเอามือขยี้ เราต้องเอาน้ำล้างนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นอะไรคะ หู หอ อู หู E A R ear หู เด็กๆพูดตามคุณแอนไปด้วยนะคะ จะได้เก่งนะคะ หูเรามีไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ หูของเรามีไว้ฟัง เวลาเราคันหูหรือมีอะไรเข้าหูเนี่ย เราควรจะเอาอะไรแข็งๆแคะหรือเปล่าคะ ไม่ค่ะ เราควรบอกผู้ปกครองนะคะ ถ้ามีแมลงเข้า เราก็หยอดน้ำเข้าไป แล้วก็ใช้คัตเติ้ลบัดเนี่ยปั่นออกด้วยความนิ่มนวล ไม่ใช้ความรุนแรง ที่สำคัญเราจะต้องไม่ฟังอะไรเสียงที่ดังมากเกินไป เพื่อเป็นการรักษาหูของเรานั่นเองค่ะ ต่อไป จมูก จอ มอ อู กอ จมูก N O S E nose จมูก ค่ะ จมูกของเรามีไว้ทำอะไรคะ หายใจนั่นเอง ใครไม่มีจมูกมีไหมนะ เป็นมนุษย์ต่างดาวแน่ๆเลยค่ะ คุณแอนว่า จมูกของเรานะคะ มีไว้หายใจ มีไว้ดมกลิ่น เพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาจมูกของเราเนี่ยให้ดีที่สุดเลยค่ะ ไม่ควรดมกลิ่นอะไรที่แรงเกินไป เมื่อคันจมูก ไม่ควรขยี้จมูก เราควรจะบอกผู้ปกครองนะคะ เพื่อที่จะเอาผ้าที่สะอาด หรือเดี๋ยวนี้เราต้องล้างจมูกกันใช่ไหมคะ เพื่อกำจัดสิ่งสกปรก หรือเชื้อโรคที่มีอยู่ในจมูกนะคะ เด็กๆ ถ้าผู้ปกครองให้เราล้างจมูกเนี่ย เราไม่ต้องร้องไห้เลยค่ะ มันเป็นเรื่องดีสำหรับเรานะคะ ในการล้างจมูกเนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย ปาก ปอ อากอ ปาก M O U T H ปาก mouth ปาก ปากนะคะ ปากเรามีไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กินอาหารนั่นเอง นอกจากจะกินอาหารแล้ว เรายังมีไว้พูดด้วย เวลาเรากินอาหารเข้าไป เราต้องกินอาหารอย่างระมัดระวัง ถ้าเรากินของที่แข็งเกินไป จะทำให้ฟันของเราเนี่ยเกิดความเสียหายได้ หรือเหงือกของเราอาจจะเกิดแผล เกิดร้อนใน ใครเคยเป็นร้อนในบ้างคะ เจ็บใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราต้องกินอย่างระมัดระวัง ไม่ดูโทรศัพท์ไป กินข้าวไปนะคะ การดูแลรักษาปากเราทำยังไงคะเด็กๆ แปรงฟันนั่นเองค่ะ เราควรจะแปรงฟันอย่างน้อยวันละ3ครั้ง เหมือนคลิปวิดีโอที่แล้วที่เราได้เรียนกันไปใช่ไหมคะ เราแปรงฟันตอนไหนบ้างนะ เช้า กลางวัน และก่อนเข้านอนนะคะ เด็กๆ อย่าลืมแปรงวันละ3ครั้งนะคะ สุดท้ายของ สัมผัสของเราก็คือมือ มอ อือ มือ H E N D hand มือ มือของเรามีไว้ทำอะไรคะ หยิบจับสิ่งของต่างๆนั่นเองค่ะ ตอนนี้เรามีเชื้อโรค ไวรัส 2019 ใช่ไหมคะ หรือโควิด-19 เชื้อโรคเนี่ยจะติดอยู่ที่มือของเรา เพราะฉะนั้นมือของเราจะต้องสะอาดอยู่เสมอ เราจะทำให้มือของเราสะอาดอยู่เสมอยังไงดีคะ ใช่แล้วค่ะ ล้างมือบ่อยๆ หรือใช้แอลกอฮอล์ในการล้างมือใช่ไหมคะ วันนี้ครูแนนมีคลิปวิดีโอสั้นๆ ในการสอนล้างมือ 7 ขั้นตอนมาฝากเด็กๆ เด็กๆไปทำตามกันเลยค่ะ
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมื ก่อน ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อนจะปลอดภัย
จบไปแล้วใช่ไหมคะ วิธีการล้างมือที่ถูกต้องของเรา เด็กๆอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ดูแลอวัยวะที่สำคัญของร่างกายของเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ